สวัสดีเพื่อนๆนี่ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็พอดีผมมาแถวไม้รูดผมก็เลยแวะมาดูสวนโอด้วยฮะว่า ทุเรียนของเขาเติบโตไปขนาดไหนแล้วฮะนี่โอ้โหถามว่าเติบโตมากเลยครับนี่ครับ อันนี้เป็นมูซังคิง แล้วต้นนู้นก็คือสรุปตาย ก็จริงๆไม่ได้ขาดน้ำก็ คุยกับทางโอแล้วก็ โอบอกใส่ปุ๋ยเยอะ <laughs> รากเลยมีปัญหา <laughs> แต่อันนั้นก็บอก อาซอใส่ <laughs> แฟนเขาใส่เยอะหน่อยอย่าให้มันโตไว <laughs> เสียดายฮะ เนี่ย อันนี้เป็น ชะนีเห็นต้นแรกชะนีเนาะ อันนี้ชะนีแล้วก็ตัวมูซันคิงฮะโอ้โหพุ่มสวยแล้วกันเนี่ย ทุเรียนยังไม่ได้2 ปีฮะเกือบละ โอ้ใช้ได้เลย เนี่ยการยกโคกของโอเขาก็อย่างที่บอกมันจะโศกเร็วฮะเนี่ยสวยมาก ฮะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะฮะก็ ใช้ได้เลยวันนี้ขี้เกียจเดินเข้าไปละ นี่ฮะเติบโตได้ดีมากก็3 ปีครึ่งน่าจะมีได้กินลูกครับ เนี่ย ประมาณนี้คลิปสั้นๆครับวันนี้อัปเดตเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ ครับก็สวัสดีครับ